อ้าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ มาพบกับผม whitewalker whitewalker เสียงเป็นไรวะเฮ้ยเออเสียงปกติดีนะครับผม ไม่ค่อยได้กินน้ำผึ้งมะนาวช่วงนี้นะครับ เออวันนี้จะมาสอน เรื่องเทคนิคการฟาร์มนะครับฟาร์มยังไงไม่ให้โดนด่านะครับ เคยไหมครับผมเล่นแล้วแบบมึงฟาร์มอะไรเยอะแยะโอ้ยจะฟาร์มไปไหนจะฟาร์มยันลูกบวช จะฟาร์มยันโอ้โหเล่นแบบ โดนด่าประจำนะครับ นึกว่าเล่น Harvest Moon นะครับฟาร์มอยู่นั่นแหละอ่า เดี๋ยวจะมาสอนดีกว่าว่า เทคนิคการฟาร์มจะฟาร์มยังไงนะครับให้ไม่โดนด่าแล้วก็ แก้ทางนะครับเวลาโดนแย่งเรียกอะไรแย่ง buff นะครับ มาดู skill ก่อนนะครับ skill เอามาเป็นนี่ครับ Punish ครับผม skill Challenger ก็จะเป็น เนี่ยลดเอ่อ cooldown มันสามสิบวิใช่ไหมแป๊บเดียวนะครับแล้วก็สร้างแปดร้อยความเสียหายจริงนะครับ มันที่จริงแล้วมันมากกว่านั้นครับประมาณพันถ้าออกไม่รู้มันมันมันคิดจากอะไรเพิ่มนะครับพันสองมันน่าจะบวก damage ไปนะครับ <coughs> damage ของเราไปอ่ะ อ่าแล้วก็ stun ไปประมาณหนึ่งวินาทีนะครับเป็น skill นี้นะครับ Punish ครับแนะนำครับผม อ่ามาดูกันเลยดีกว่า เอาเป็นนาคอสแล้วกันนะครับ ก็คือ <coughs> เดี๋ยวเราจะมาดู monster ป่าก่อนนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่า monster ป่าแต่ละตัว อืมไม่ดีไม่ดี ไล่ step นะครับออกของก็จะเป็นตัวนี้ครับ Hunter Crossbow นะครับหน้าไม้นั่นเอง แล้วก็ Mister Step By นะครับ Stabby Step By นั่นแหละอ่า ถ้าออกมาแล้วอ่ะ skill Challenger ของเราถ้าออกมาตัวนี้ปุ๊บปกติ skill Challenger นะมันจะทำ ทำความเสียหายนะครับแค่ creep ใช่ไหมแล้วก็ stun แต่ถ้าออกมาเป็นนะครับ Mister Stabby เนี่ยอ่ามันจะ ถ้ากดใส่ฮีโร่นะครับมันจะ slow ลดความเร็วการเคลื่อนที่ของฮีโร่นะครับแล้วก็ มี damage นิดนึงครับอ่าทำสามารถช่วยได้เยอะนะครับเวลาเราไป gank กับเพื่อนหรือว่า ในการที่แบบเขาเลือดน้อยเหลือแล้วเราจะไป solo queue เนี่ยครับอืม แล้วมีอะไรอีกว่าก็คือเนี่ยครับมันจะมี red กับ blue เนาะ ถ้าเล่นนาคอสนะผมจะเอา red ก่อนนะครับผม ทำไมต้องเอา red คือผมผมคิดว่าถ้าได้ red ปุ๊บมาดู red เขาให้ buff อะไรนะครับนี่ลดความเร็วโจมตีนะครับ แล้วก็เผาไหม้นะครับก็คือทำให้ศัตรูติดสถานะนะครับลดเลือดเรื่อยๆเนี่ยยี่สิบสองถึงห้าสิบวินา เอ้ยยี่สิบสองถึงห้าสิบหน่วยนะครับอ่าแล้วผมได้ red เสร็จผมก็จะมาเอาตัวนี้เลยอิตากแตนโยงโยงผูกโบทัดดอกจำปาทุย <laughs> ร้องถูกป่ะไม่รู้ พอได้ตั๊กแตนเสร็จอะผมจะเอามาเอา blue เลยนะครับ ถ้าเอา blue เสร็จอะเราจะเวลประมาณเวลสามนะครับ แต่แต่ยังออกอันนี้ไม่ได้นะ มันต้องเอา creep อีกสองตัวนะครับ อ่าถึงจะประมาณได้ห้าร้อยพอดีอะมันก็จะออกได้นะครับสำหรับมิสเตอร์สเต็ปบายนะครับ พอได้แล้ว เนี่ยพอได้นี้ปุ๊บ เราจะเลเวลสี่พอดีนะครับ เลเวลสี่แล้วทำไง ผมก็จะดูครับ ตรงกลาง คือเรามี buff แล้วไง เราตี slow ปุ๊บ เรามีมิสเตอร์ไอ้นี่ละสเต็ปบายนะครับ เราสามารถ slow ได้อีกทีหนึ่งอ่า ตี slow แล้ว slow อีกทีทำ damage ด้วยนะครับ burn damage อีก ดูตรงกลางครับ ถ้าตัว mage นะครับ ตัว mage เขาแหลมมาไกลเนี่ย เดินมาลึกหน่อยใส่แม่งเลยครับผม โดดใส่ก่อน ใส่ก่อนแล้วเขาจะ slow นะครับ อันตรง ulti ว่าไปครับ ยกให้ได้ พอ gank ได้เนี่ย มา มาดูครับ มัน เราต้องดูทั้งสองครับ ถ้า ถ้าข้างบนหรือตรงกลางเนี่ย เนี่ย ตรงไหนอะเราต้องใช้ sense นะครับ ตรงไหนน่าฆ่านะครับ ไปฆ่ามันก่อนเลยนะครับ ตรงไหนที่คิดว่าฆ่าได้นะครับ พอฆ่าได้เสร็จแล้ว เนี่ยเพื่อนไม่เริ่มไม่ด่าแล้วครับ น่าจะได้ first blood ด้วยแหละ ถ้าเล่น step นี้นะครับ อ่า เพื่อนเออ มันยังออกมา gank เว้ยไม่ใช่แบบเออฟาร์ม ฟาร์มฝั่งนี้เสร็จ เดี๋ยวกูไปฟาร์มฝั่งนี้ต่อไม่ออกมาเลนสักทีก็โดนด่านะครับ ถ้าได้เสร็จแล้วผมก็จะมาเอาตัวนี้ครับ มังกรเล็ก มังกรเล็กได้อะไรได้ buff นะครับ นี่ buff ฟื้นฟูหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ของพลังชีวิตสูงสุดทุกวินาทีนะครับผม ก็ช่วยเยอะครับ แล้วก็เต่านะครับ คือเก็บหมดนะครับ แล้วถ้าเขายังไม่ได้ฟาร์มตัวเนี้ย แล้วเราก็มา gank บนนะครับ ถ้า gank บนได้อะคิดว่าได้ก็ก็ gank ครับ หรือว่า ถ้าเกิดเขาอยู่ตัวเดียวหรือมีโอกาสที่แบบทำ damage ให้เขาเลือดลดหรืออะไรเงี้ย เออก็เข้าไป gank นะครับ เพื่อให้เขาแบบพยายามถอยกลับไปอยู่ในป้อมนะครับ เราก็สามารถมาฟาร์มได้ ถ้าประเด็นก็คือถ้าเจอนาคอสเหมือนกันเนี่ย เขาก็อาจจะมาเอามังกรเล็กเอา ถ้าไปเจอเขาอ่ะ เราก็ต้องดูครับ ดูเลือดดูอะไรด้วยว่าเราจะบวกไหวหรือเปล่า อืม ประมาณนี้เนาะ มังกรเล็กเสร็จ gank นู่นนี่นั่นเสร็จ มังกรครับ เพราะว่าผมจะให้เพื่อนเฝ้ามังกรให้ก่อนครับ ถ้าได้เนี่ย ถ้า kill ตรงนี้ได้ใช่ไหม ได้มังกรเล็ก ขึ้นข้างบนแล้วได้ kill เราน่าจะประมาณเลเวลหกเวลเจ็ดแล้วนะครับ ซึ่งเรามี buff buff ฟ้าเราก็จะหมดพอดี อ่า แต่ก็สามารถเอามังกรได้อยู่ครับ ก็ไหลยาวครับ ฟาร์มต่อฟาร์มอะไรก็ว่าไปแล้วก็ จะมา เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีอันนี้คือวิธีของผมนะ คือไม่รู้ว่าคนอื่นเล่นยังไงนะครับ ประมาณว่าถ้าสมมุติเรามาเอา red ใช่ไหมตอนต้นเกมปุ๊บ แม่งมาแย่งแล้ว แม่งมากันตรงนี้ คือของผมก็จะมีให้เพื่อนมาพยายามมาคอยกันให้นะครับ แต่เพื่อนเพื่อนไม่เข้านะ คือแบบพยายามกันให้ แต่ถ้าได้เปรียบเนี่ยก็เข้านะครับ ถ้าได้เปรียบก็ใส่เลยนะครับ พอเราได้ red เสร็จเนี่ย แต่ว่าเพื่อนมากันให้เรา ด้านถ้าถ้าเล่นแบบไม่ได้เล่นทีมนะมี ด้านไม่ได้กัน blue ให้เรานะครับ blue หาย blue หายก็ต้องดูครับว่าใครได้ blue ไปสมมติฝั่งตรงข้ามเป็นนาคอสใช่ปะ เราได้ red ละไอ้เหี้ยนาคอสได้ blue เราไปว่ะ เนี่ยเราอยู่ตรงเนี้ยได้ red เสร็จนาคอสอยู่ตรงนู้นได้ blue เราไปเราทำไงครับนี่เลยครับรีบเลยครับ ใส่เกียร์หมาครับตีนหมาวิ่งไปเอา blue ของมันให้ไวที่สุดนะครับ ทำไงได้ก็ให้เก็บ blue ให้ได้นะครับแล้วก็ถอยครับเพราะเพราะเขาก็น่าจะรู้ตัว แต่ถ้าเขาไม่รู้ตัวเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปเอา red ไงเพราะเขาได้ blue เราละ ก็ไม่รู้ว่าจะมาแย่งทำไมนะครับ <laughs> คือแย่งเสร็จมันก็กลับไปฟาร์ม red ก็ปล่อย blue ทิ้งไว้ แต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าถ้าแย่งได้เขาก็จะมาให้ไวโอเลตหรืออะไรเงี้ยเก็บ blue ไปนะครับผมประมาณนี้เนาะ หรือถ้าเราตอนต้นเกมอะเราเอา blue ก่อนอ่ะทำไมเออทำไมถึงเอา red บอกไปแล้วนี่อ่าถ้าเราเอา blue ก่อนเราโดนแย่ง red เนี่ยก็พยายามขึ้นไปข้างบนให้ไวครับไปเอา red ก็ประมาณนี้แล้วก็อัพ skill ผมอัพ skill หนึ่งนำนะครับเพราะว่ามันช่วยเรื่องกันเนี่ย เวลาถ้าเขาเราโดนฮีโร่ศัตรูมาเนี่ยเราสามารถยกนะครับทำให้ศัตรูเสียจังหวะได้ช่วงต้นเกมผมว่าได้ผลมีผลนะครับ มีผลค่อนข้างเยอะนะครับผมในการทำให้ศัตรูเสียจังหวะครับ แล้วก็มังกรมังกรสำคัญชะไหน ไม่สำคัญหรอกครับเอ้ยไม่ใช่สำคัญก็คือมันได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับทั้งทีมนะครับแล้วก็ได้เงิน หนึ่งร้อยบาทนะครับทั้งทีม คนละร้อยนะน่าจะคนละร้อยนะครับไม่ไม่ใช่เอาร้อยมาหารห้านะครับ <laughs> น่าจะคนละร้อยหรือเปล่าถ้าถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยครับ อ่าแล้วก็ Dark Slayer เหรอ ในบางคนไม่รู้ไม่เคยดู Dark Slayer เนี่ยเลือดสามหมื่นนะครับ <coughs> Dark Slayer ได้อะไรบ้าง ก็คือ Dark Slayer จะได้เป็น เดี๋ยวขอออกของตีมันไวๆหน่อย Dark Slayer นะครับจะได้เป็น buff buff พลังโจมตีครับ นี่อุ้ยไม่ทันครับถ้ามันจะทุบให้เราใช้ ulti นะครับเราจะไม่ลอยนะครับ Dark Slayer buff buff พลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งกายภาพเอ้ยโจมตีธรรมดานะครับ แล้วก็ สำหรับ mage ด้วยนะครับตัว mage ก็ได้นะครับพลังเวทขึ้นเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี นี่นี่เดี๋ยวอ่านให้ฟังนี่ครับฟื้นฟู เอช พี กับมานานะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกหนึ่งวินะครับผม เท่านี้เราก็โหดแล้วนะครับถ้าได้ buff Dark นะครับต้องดูดีๆนะครับ ถ้าโดนแย่งไปนี่เกมพลิกได้นะครับโอเคก็ วันนี้ก็ขอจบการสอนเทคนิคการฟาร์มเพียงเท่านี้นะครับก็บอกไว้ก่อนเลยว่าอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบหรือแบบคิดว่าผิดพลาดตรงไหนก็บอกได้นะครับผมจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขผมจะได้เก่งขึ้นด้วยแหละเออ คือผมอาจจะไม่รู้ไงใช่ไหม ก็ช่วยๆกันแชร์ประสบการณ์นะครับ อ่าผมก็พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขนะครับเผื่อจะติด top ร้อยกับเขาบ้าง เข้าใจ ปั่นอยู่ตอนนี้ปั่นอยู่ครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีจ้า